เจริญพร ผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ที่ได้มา เรียนรู้เรื่อง ปฏิจจสมุปบาททำให้ ไม่เกิดได้อย่างไรนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่สิบเก้า เมื่อวาน หลวงพ่อ อธิบายเรื่อง ตัณหาอุปทานภพชาตินะโดยอาศัย ฝูงเป็ดและก็ฝูงหงส์ ที่ทะเลสาบที่สวิตเซอร์แลนด์ เดี๋ยวพอเรา นึกดูสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องหงส์เมื่อวานนี้นะ ผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีเนี่ยหลวงพ่อเอาขนมปังให้หงส์เนี่ย ก็เป็นผัสสะที่ทำให้เกิดสุขเวทนา สุขเวทนานั้นใช่ของหงส์ไหม พิจารณาดูซิ เวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีเนี่ย เมื่อได้กินขนมปัง อร่อยนะที่อยากได้ เกิดตัณหาเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมีใช่ตัณหาของหงส์หรือตัณหาของเป็ดไหม หรือว่าตัณหาก็เป็นแค่พลังงาน ที่อาศัยตัวเวทนาเกิดขึ้นนะ ตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมีใช่ไหมก็มีความยึดมั่น ในในสิ่งที่อยากได้เรียกอุปทาน ที่เกิดตัณหาแล้วก็ไม่ปล่อยนะก็พยายามจะมากินขนมปังที่มือหลวงพ่ออย่างเงี้ย อุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีก็เลยมีการก่อกรรมนะแต่ฝูงหงส์เมื่อวานก็น่ารักนะกับฝูงเป็ดไม่ทะเลาะกัน ถึงจะมีความโลภบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับโกรธกันนะ อาจจะมี แย่งแย่งกันนิดหน่อยนะแล้วว่าหลงอย่างนี้เป็นต้นนะ ภพเนี่ยมีการก่อกรรมนะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี ชาติก็คือการเกิดของขันธ์อย่างเช่น ก่อกรรม แย่งขนมปังแล้วได้กิน ก็อาจจะมีสุขเวทนาที่ได้กินขนมปังนะเกิดการก่อกรรมแต่ถ้าเสียสละ ให้ตัวอื่นกินอาจจะมีความสุขมากกว่านะอย่างหลวงพ่อก็ ไม่ใช่หลวงพ่อ ก่อกรรมนะกรรมกับผลของกรรมมีจะมีความเมตตา ผลมันก็เป็นสุขเวทนาอย่างนี้นะครับ ถึงจะถูกหง กินขนมปังแล้วถูกนิ้วเจ็บๆบ้างนะก็ไม่ได้ก่อกรรมโกรธทุกเวทนาทางใจก็ไม่มีนะอันนี้ก็จะเห็นว่า นั่นแหละคือ ภพเป็นปัจจัยชาติจึงมีแต่ว่าไม่ใช่หงเกิดเป็ดเกิดหรือหลวงพ่อเกิดนะ ในการเกิดเวทนาขันธ์ต่างๆเนี่ยตอนนี้มี อุปกรณ์สาธิตเด็ก เก็บมาตั้งแต่เช้านะ คือทีแรกเลยเนี่ยอวิชชาเนี่ยมันไม่รู้ ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนนะมันก็เลยปรุงแต่ง ขันธ์ห้าขึ้นมา รู้จักแล้วว่าขันธ์สามสิบนะ คือข้างในนี้จะมีหกอย่างอย่างรูปมันก็จะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจหกอย่างนะ เมื่อมันมา มีสัมผัสกับสิ่งภายนอกแล้วก็จะเกิดเวทนาหกอย่างนะ เวทนาจากรูปเสียงกลิ่น รสสัมผัสกาย แล้วก็ธรรมอารมณ์ใช่ไหมแล้วก็จะจำเอาไว้ เนี่ยสุขทุกข์ก็จะจำเอาไว้หกอย่างจำรูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสกาย จำธรรมอารมณ์อย่างนี้แล้วก็เอามาคิดนะ คิดก็คือเอาเวทนากับสัญญาเนี่ยมาบวกกันแล้วกลายเป็นความคิดว่าเอ๊ะ รูปมันให้สุขหรือมันให้ทุกข์มีคุณหรือมีโทษนะก็จำหกอย่าง จำรูปจำเสียงกลิ่น รสสัมผัสกายธรรมอารมณ์เหมือนกันนะก็เรียกว่าสังขารเรียกว่าสัญญาเจตนาหก แล้วก็มีวิญญาณ หกอย่างนะ รับรู้รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสกายธรรมอารมณ์หกอย่างใช่ไหม พระเจ้าเรียกว่าขันธ์สามสิบใช่ไหม เนี่ยในนี้ก็มี ตาหูจมูกลิ้นกายใจหกอย่างอันนี้ก็มีหกอย่างนะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายธรรมอารมณ์เวทนาหกใช่ไหม สัญญาหก สังขารหกวิญญาณหกอย่างนี้นะ ทีนี้ นี่คือวิชาที่ปรุงสังขารใช่ไหม ปรุงแล้ว โยนทิ้งเลยไหมไม่ได้โยนทิ้งนะ ยึดเอาไว้นะจะเห็นว่าอ๋อ วิชาไม่รู้จักขันธ์ห้าก็เลยปรุงว่ารูปเนี่ยเป็นตนนะเวทนาเนี่ยเป็นตน สัญญาหกเป็นตนสังขารหกเป็นตนวิญญาณเป็นตน ปรุงเสร็จแล้วไม่ได้ยึดไม่ได้ทิ้งนะยึดเอาไว้เป็นอุปทานขันธ์ห้า อุปทานขันธ์ห้าก็คือ ตามเห็นหรือพิจารณาเห็นว่ารูปเนี่ยเป็นอัตตา อัตตามีรูปรูปอยู่ในอัตตามีอัตตาในรูปเนี่ยมันมันเป็นลักษณะ อันเดียวกันแต่ภาวะเดียวกันเพราะว่ามันปรุงแล้วมันยึดเอาไว้นั่นเองนะเห็นว่ามีแต่ขันธ์ห้าตลอดนะ อุปทานก็ยึดอีกว่าเวทนาเนี่ยเป็นตนตนมีเวทนา เวทนาในตนมีตนในเวทนานะยึดว่าสัญญาเนี่ย ความจำเสียงเนี่ย เป็นตนเห็นไหม ตนเนี่ยมีความจำเสียงเนี่ยความจำเสียงอยู่ในตนแล้วก็มี ตัวตนเสียงอยู่ในความจำคนนู้นพูดอย่างนั้นคนนั้นพูดอย่างนี้อันนี้อุปทานนะวิปลาสนะ แล้วก็มาคิดนะความคิดหกอย่างนะยึดเอาไว้ว่าความคิดเนี่ยเป็นตน ตนมีความคิดถึงเสียงเห็นไหม ความคิดได้อยู่ในตนแล้วก็มีตัวตนคนพูดอย่างนั้นคนพูดอย่างนี้อยู่ในความคิดเห็นไหมเนี่ยมันวิปลาสนะแล้วก็ ยึดเอาไว้อีกว่าวิญญาณเนี่ย วิญญาณที่ได้ยินเสียงเนี่ยเป็นตน ตนเนี่ยมีโสตวิญญาณ วิญญาณอยู่ในตนเนี่ย มีตัวตนอยู่ในโสตวิญญาณเห็นไหมมันวิปลาสอ่ะ งั้นยึดเอาไว้อย่างนี้ก่อนปรุงแล้วก็ยึด อุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีแปลว่าอะไรนะ พอยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างเช่น ก่อกรรมดีแล้วกันนะก็เหมือนใส่ สีอัญมณีหวานแหววลงไปแล้วกันนะ อัญมณีหวานแหววลงไปใน รูปซึ่งมันก็จะต่อเนื่องกันนะเหมือนหลวงพ่อไป ให้อาหารหงส์เมื่อวานนะ ในเวทนาก็มีอัญมณีหวานแหวว ในความจำ ในความคิดและก็ในวิญญาณ อย่างนี้นะจะเปรียบเทียบว่าอ้อ นี่คือการก่อกรรม สีอัญมณีลงไป นะเหมือนกับบางคนก็ถวาย ผลไม้ให้กับพระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้วกันนะ หรือบางคนก็ถวายดอกไม้ให้พระพุทธเจ้าอย่างนี้ นี่ก็ก่อกรรมแล้วนะ ก่อกรรมแต่เราไปในอุปทาน ก่อกรรมดีนะ แต่ดอกไม้ไปถวายพระพุทธเจ้าเห็นไหม ขันธ์ห้าเนี่ยที่เป็นอุปทานเฉยๆทีแรกอะพอใส่กรรมลงไปสีมันจะเปลี่ยนทันทีนะนี่ก็จะมีสีหวานแหววฟุ้งฟิ้งบางคนถวายดอกไม้ ดอกมะลิดอกบัวดอกสาระก็มีวิมานเป็นดอกสาระเห็นไหมเพราะว่า จำเอาไว้จากสังขารแล้วก็เลยไปเกิดรูป ที่มีต้นสาระอยู่บนสวรรค์นะหน้าตาสวยงามมีสุขเวทนาจากถวายดอกสาระ มีความจำถวายดอกสาระ มีความคิดว่าถวายดอกสาระวิญญาณรับรู้นี่ก็เกิดขันธ์ห้าบนสวรรค์อย่างนี้นะอยู่ที่ปัจจุบันก็จะมีความสุขเพราะขันธ์ห้าก็จะเปล่งปลั่งประกาย สดใสฟุ้งฟิ้งอย่างนี้นะ นี่เอาใหม่ วันวันหนึ่งก็ไม่ได้ก่อกรรมอย่างเดียว บางคนก็อาจจะก่อกรรม ร้ายนะปรุงร้าย เอาอะไรดี ใบไม้แห้งแล้วกันนะ ก่อกรรมไม่ดีที่เศร้าหมองนะก็อุปทานขันธ์ห้าเห็นไหมบางคน หรือบางเวลาปรุงร้าย ใส่สิ่งที่ หมองคล้ำเป็นซากปรักหักพังในอดีตปรุงใส่ลงไป ในรูปในเวทนาก็เศร้าหมอง ความจำก็มีแต่เรื่องเศร้าหมอง ความคิดก็มีแต่เรื่องเศร้าหมอง วิญญาณก็รับรู้แต่เรื่องเศร้าหมองเห็นไหมอย่างนี้ ถ้าตายไปอย่างนี้ ชีวิตอย่างนี้จะเป็นยังไง มีแต่เรื่องเศร้าหมองนะก็ไปเกิดรูป ขันธ์ในนรกที่เศร้าหมอง เวทนาขันธ์ในนรกที่เศร้าหมองสัญญา ความจำเรื่องเศร้าหมองความคิดเรื่องเศร้าหมองวิญญาณรู้เศร้าหมองมีมาก่อนไหมถ้าไม่ก่อกรรม มันจะมีไหม ขันธ์มันก็เป็นของว่างเปล่า จากตัวตนนะเพราะมันไม่มีไม่มีกรรม อยู่ข้างใน ก็คืออุปทานดับไม่ได้ไปยึดมั่น นะว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวตนของเราหรือของเขา เมื่ออุปทานดับไม่ยึดมั่นแล้วก็ไม่ก่อกรรม มีใครก่อกรรมกับเสียงนี้ไหม มันก็ก่อกรรมอยู่หกทางเนี่ยจากรูปจากเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายอารมณ์ ถ้าไม่ก่อกรรม ไม่ดีกับเสียงจะตกนรกไหม จะเสียงเนี่ยกับเสียงนกร้องเสียงน้ำไหลเสียง สุนัขหอนนะเสียงคนพูดเนี่ย คนสวิตพูดอย่างหนึ่งน้ำเสียงอย่างหนึ่งนะ คนเยอรมันพูดน้ำเสียงอย่างหนึ่งใช่ไหมคนจีนพูดอย่างหนึ่ง มันก็เสียงเกิดดับเหมือนกันนะเห็นไหมนี่คือสติตรงปัจจุบันนะไม่ใช่ไปนึกถึงเสียงในอดีตว่าเขาว่าเราว่ายังไงเขานินทาเราว่ามันดับไปแล้วนะ ยุทธจัดว่าขันในอดีตยกเอาไว้ก่อน ขันในอนาคตยกไว้ก่อนดูตรงปัจจุบัน มีสติตรงปัจจุบันเลยเนี่ย หูกระทบเสียงเหตุนี้มีผลนี้ก็มีก็คือเกิดโสตวิญญาณอย่างนี้ เกิดโสตวิญญาณแล้วเนี่ยมันเป็นเราไหมในเมื่อเสียงมันไม่ใช่เราใช่ไหมเสียงไม่ได้มีตัวตนโสตวิญญาณจะเป็นตัวตนไปได้อย่างไรพระเจ้าก็ตรัสอย่างนี้นะว่ามันเข้ากันไม่ได้เลยที่ว่าโสตวิญญาณเป็นตัวตน แล้วก็เสียงมันเกิดดับ ไม่ใช่เราเกิดดับไม่ใช่หลวงพ่ออำนาจเกิดดับไม่ใช่เขาเกิดดับ เห็นไหมนั้นโสตวิญญาณก็เกิดดับเหมือนกันนะ เนี่ยก็จะไม่มี การก่อกรรมกับเสียงเพราะว่าอุปทานในเสียงมันไม่มีนะนะก่อกรรม ชั่วก็ไม่มีก่อกรรมดีก็ไม่มี ตรงเนี้ยโยมคนไหนที่ฟังเสียงแล้วเกิดในนรกสวรรค์บ้างไหม ถ้าไม่ก่อกรรมดูตรงปัจจุบันนะที่เขาเรียกว่าสติในปัจจุบันนะไม่ใช่ว่าไปนั่งเหม่อคิดถึงเรื่องอดีตเสียงในอดีตแล้วว่าไปกังวลเสียงในอนาคตนะนึกออกไหม นี่เป็นหลักการปฏิบัตินะ นั้นเสียงเนี่ย ที่เขาที่ได้ยินเนี่ยเป็นโสตวิญญาณเป็นเราไหม ดูให้ดีนะ เมื่อได้ยินแล้วมันก็จะเกิดสุขทุกข์จากเสียงเนี่ยเวทนาจากเสียงเป็นเราไหม เมื่อเสียงไม่ใช่ตัวตนความจำเสียงเนี่ย เป็นเราไหมเมื่อเสียงไม่ใช่ตัวตนเห็นไหมความคิดถึงเสียงเนี่ยเป็นเราไหม เมื่อเสียงไม่ใช่ตัวตนเห็นไหมเนี่ยรูปขันธ์เนี่ยจากหูเนี่ยที่ได้ยินเสียงเป็นตัวตนไหมก็ได้ขันธ์ห้ามาแล้วนะ พุทธเจ้าก็เอาอายตนะหกเลยแหละ คูณไปในขันธ์ห้าก็เลยเป็นขันธ์สามสิบ นี่ถ้ายกตัวอย่างว่าเสียงเนี่ย ไม่ใช่ตัวตนเนี่ยเกิดจากเหตุปัจจัยคือไปเคาะมันก็ดังนะเสียงระฆังเสียงอะไร นกร้องก็เหมือนกันนะยกตัวอย่างสุ่มตัวอย่างก็เป็นหนึ่งข้อนะในอายตนะหกอย่างเงี้ย แล้วก็ลองกระทบไปดูที่ว่าอันไหนมันเป็นตัวตนบ้างอันนี้คือสติ ที่ในปัจจุบันนะที่จะสามารถ อีกหนึ่งนาทีแล้วกันนะที่หลวงพ่อพูดเสมอเนี่ยยังไม่มีอุปทานใช่ไหมยังไม่อุปทานยังไม่ได้ยึดมั่นในเสียงนะเพราะเสียงมันก็ยังไม่ได้เกิดนะอ่ะหนึ่งนาทีมีเสียงแล้ว ถ้ายังไม่มีอุปทานเนี่ยในหนึ่งนาทีข้างหน้าเนี่ยตรงปัจจุบันขณะมันจะมีภพไหมมีการก่อกรรมไหม ดูดูแบบนี้นะดูปัจจุบันนะปัจจุบันแปลว่าอย่างนี้นะมีการก่อกรรมกับเสียงไหม อีกหนึ่งนาทีข้างหน้าข้างหน้าหลวงพ่อเนี่ยมีนรกสวรรค์เกิดหรือยัง ยังไม่มีเพราะยังไม่มีการก่อกรรมนะ นั้นนรกยังไม่มีมาก่อนนะถ้าไม่ไปก่อกรรมไม่ดีกับเสียงสวรรค์ก็ยังไม่มีมาก่อนเลยนะ ถ้ายังไม่ไปก่อกรรมดีกับเสียงนะถ้าไปก่อกรรมดีกับเสียงไปสยบมัวเมาก็เป็นราคะนุสัย ถ้าไปก่อกรรมร้ายไม่ชอบเสียงสะสมไว้ก็จะเป็นปฏิฆานุสัยนะเป็นพวกโทสะนะ หรือว่าเกิดอุเบกขาเสียงแล้วก็ไม่รู้เหม่อเผลอ ไม่รู้ว่ามันแค่เหตุปัจจัยมันดับไปก็จะเป็นโมหะนะ งั้นถ้าไม่มี การก่อกรรมกับเสียงทั้งในด้าน ปรุงดีก่อกรรมดีและก่อกรรมร้ายก็แล้วกันนะ เราจะไปเกิดสวรรค์นรกได้ไหมงั้นใครที่ เรียนปฏิบัติแล้ว ตั้งใจว่าจะไม่เกิดอีกต่อไปนะมันไม่เกิดตรงนี้เดี๋ยวนี้นะหรือถ้ามาเกิดนรกตรงนี้ไม่พอใจเสียงเห็นเลยนะว่ามันเกิดนรกแล้วที่ท่านตัดขันในอดีตยกไว้ก่อนในอนาคตยกไว้ก่อนดูตรงปัจจุบันเลย ถ้าเหตุในใจมันมีเนี่ยมีการก่อกรรมร้ายมันก็เกิดทุกขเวทนาทันทีถ้าเหตุในใจมันก่อกรรมดีมันก็เกิดสุขเวทนา ทันทีแต่ไม่ใช่เรานะ แต่ถ้าไม่ไปก่อทั้งกรรมดีกรรมชั่วล่ะมันจะเกิดไหมในโลกสวรรค์ ก็พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้มาร่วมเรียนรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาททำให้ไม่เกิดได้อย่างไร และหวังว่าหลวงพ่อพยายามไปหาตัวอย่างมาตั้งแต่เช้ามืดนะ คงจะมีประโยชน์ต่อพวกเราบ้างนะขออำนวยพรให้ทุกคนปฏิบัติ ให้ได้มรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิดเจริญพร